แกงไก่ใส่สะเดาค่ะทุกคน ที่ Wilaiguy ไปเก็บสะเดามาเมื่อวานนะคะ นี่มาแกงใส่ไก่ แล้วก็ทอดไก่ให้เด็กๆค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของ Wilaiguy ค่ะ ที่จริงเมื่อวานก็หยุดแต่ว่าหมู่อยากให้ Wilaiguy ไปซอยทำงาน Wilaiguy ก็ไปซอยเพิ่นทำงาน เดี๋ยว Wilaiguy จะพามาเบิ่งกฐินนะคะ ทุกคนเห็นบ่กฐิน นี่ บัวหิมะ อากาศดีแล้วก็แดดดี อากาศเย็นดีมากเลยค่ะทุกคน ผักเพิก Wilaiguy ก็ซื่นสวยงามขึ้น โตเร็วมากนะคะ ดูบัวหิมะ บัวหิมะ ที่จริงอยู่ข้างนอกได้นะคะ แต่ Wilaiguy เอาไว้ใน greenhouse ก่อน เดี๋ยว Wilaiguy จะคอยเอาออกไป ยังมีพื้นที่ใน greenhouse Wilaiguy ก็เลยปล่อยเพิ่นไว้ในนี้ก่อน ก็บ่เป็นหยังค่ะ ถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้ก็ยกออกไปเนาะ เดี๋ยว Wilaiguy จะพามาเบิ่งอัปเดตผักค่ะทุกคน ปกติแล้ว Wilaiguy ก็ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งนะ อันนั้นคือชะพูค่ะ ชะพูแมลงลงหลายบ่ค่อยงามปานใด พอเฮาปลูกเป็นแบบนี้เนี่ยจะขยายง่ายมากนะคะ โดยเฉพาะบ้าน Wilaiguy นี่จะดีมากกับชะพูพวกนี้นะคะ จะเกิดดีมาก แต่ว่า Wilaiguy ก็บ่ขยายหลาย ปลูกไปก็บ่มีหม่องไว้ค่ะทุกคน แล้วก็แมลงก็หลายพร้อม อันนี้ก็ตะไคร้ ตะไคร้เนี่ยก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ ยังบ่ทันได้แตกยอดแตกหยังออกมาอยู่ ยากแน่นะคะกับการปลูกตะไคร้ของ Wilaiguy อันนั้นก็คือผักแพรว เดี๋ยว Wilaiguy ก็จะเปลี่ยนกระถาง เขายังเหลืองๆอยู่พอ Wilaiguy เอาออกมาตั้งแต่ตอนช่วงยังหนาวๆอยู่ แล้วก็ดินเฮาก็ต้องเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ขึ้น แล้วเขาจะงามขึ้นนะคะ เดี๋ยว Wilaiguy จะให้เบิ่งต้นพริกที่ Wilaiguy ถ่ายให้เบิ่งตอนเหลืองๆนะคะ ตอนนี้ก็เขียวขจีขึ้นแล้ว แล้วก็ออกลูกออกหมากให้ Wilaiguy ได้เบิ่งได้ชมแล้วค่ะ คันว่าให้ได้กินนี่ก็ต้องเบิ่งอีกเทื่อค่ะ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ กับผักในบ้าน Wilaiguy Wilaiguy ปลูกผักในช่วงบางช่วงก็อาจจะงาม พอถิ่มระยะไปแป๊บหนึ่งก็จะกลายเป็นแบบดูไม่ได้ แล้วก็แบบเฮ็ดให้เฮาหดหู่ไปกับการปลูกผักค่ะ แต่ต้องเบิ่งไปตอนนี้ก็ได้ชื่นใจไปอีกค่ะ นี่ก็คือต้นพริกที่ Wilaiguy ก็เคยถ่ายให้เบิ่งตลอดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไปทำกับข้าวค่ะทุกคน แล้วก็ต้นพริกต้นนี้ก็ยังสวยเลยค่ะ แตกกำลังแตกเห็นบ่ ดอก แค่นี้ก็ชื่นใจค่ะ อยู่ต่างแดนถ้าเฮาปลูกได้จังซี่แล้วก็มีพื้นที่ก็คือความสุขอย่างหนึ่งนะคะ หาความสุขได้ในสวนผักเราเองค่ะทุกคน บางเทื่อกับการที่เฮาออกไปดงไปดื่มมันก็บ่ได้เป็นความสุขปานใดสำหรับ Wilaiguy นะคะ เพราะ Wilaiguy ร่างกายบ่ค่อยแข็งแรง บอกเลยว่าบ่ค่อยแข็งแรง อาการก็ล่อแหล่ค่ะทุกคน นี่ รู้สึกว่า Wilaiguy จะทำงานมากเกินไปเกินโตหรือเปล่า Wilaiguy ก็บ่รู้เนาะ อันนี้คือต้นพริกเดี๋ยว Wilaiguy ก็จะเปลี่ยน มีแมงลักขึ้นนำตรงกลาง เดี๋ยวจะจะแยก เมื่อนี้ Wilaiguy ก็จะแยกกะเพราค่ะทุกคน อันนี้คือมะกรูด มะกรูดต้นนี้นี่นานมาก ผักแพรวนี่ปลูกง่ายมากเลยนะคะ แต่บางคน Wilaiguy เข้าไปในกลุ่มผัก เขาบอกว่าปลูกยาก จะปลูกง่ายมากเราแช่น้ำไว้เนาะค่ะ แช่น้ำไว้ต้องแช่ให้ถูกช่วงค่ะทุกคน มันมันเกี่ยวกันนะคะ คันช่วงใดที่หน้าหนาวเราไปแช่มันก็อาจจะเฮ็ดให้รากเน่าได้ เพราะ Wilaiguy ก็แช่มาหลายเทื่อแล้ว โอ้ย ดูสิคะ สะเดามาขึ้นอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน สะเดา ถ้าเฮาแช่ในช่วงอุ่นๆแน่เขาก็จะเกิดไว พอเกิดไวรากออกแล้วเฮาก็เอาลงดินนะคะ บางคนจะไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ต้นนี้จะดกมาก ออกลูกออกดอกอ้อมต้นเลยค่ะทุกคน เบิ่งแน่ นี่ โดยเฉพาะตรงนี้ เดี๋ยว Wilaiguy จะขยายอีกค่ะ รู้สึกว่าเขาจะปลูกง่าย แล้วก็ปลูกตรงไหนก็ขึ้นค่ะทุกคน ดูสิ ขนาดตรงนี้เขายังขึ้นเลย อันนี้ขึ้นเองนะคะ เยอะแยะไปหมด เมื่อก่อนซื้อมาแค่ห้าปอนด์เนาะค่ะ กระถางหนึ่ง Wilaiguy ก็เอามาปลูกแล้วก็ขยายเยอะมากเลยค่ะ ที่ Wilaiguy เอาให้ดูนะคะ นู่น อันนี้เขาก็จะออกไหลของต้นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เราก็จะขยายแบบนี้ แต่ส่วนมากแล้ว Wilaiguy ก็จะแยกต้นแล้วก็ปลูก เพราะว่าต้นเขาเยอะมากค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ไหลในเฉพาะที่ Wilaiguy ปลูกนะคะ อันนี้ก็เลยขยายพันธุ์ด้วยกัน ยกจากตรงนั้นเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เขาก็จะออกลูกออกผล แล้วก็แบบนี้เหมือนกัน อันนี้คือเกิดเองนะคะ ทุกคนที่ลูกผลของสตรอเบอรี่ร่วงแล้วก็เขาก็เกิดเองนี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จากลูกสตรอเบอรี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ Wilaiguy ถอนทิ้งไปเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าเยอะเกิน แล้วขยายพันธุ์ก็เยอะมากจริงๆ ก็เลยต้องถอนทิ้งค่ะ ไม่มีที่ปลูกค่ะทุกคน ถ้าใครที่ยังไม่รู้เนาะ Wilaiguy ก็เล่าสู่กันฟัง สำหรับคนที่ยังไม่รู้ อันนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะดินหรือเปล่า แต่ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ ไว้ตรงนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมของสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมันฝรั่งค่ะ อันนี้มันฝรั่งนี่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะปลูกแบบว่าเป็นก็โอเค ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกไว้ชมค่ะทุกคน ง้ำไอ้ต้นบัวหิมะ Wilaiguyหมดเลยค่ะ ต้นเขาใหญ่มาก Wilaiguyเอาหัวมาถิ่มไว้อย่างหลายเลยค่ะ นั่น อันนั้นก็บัวหิมะค่ะ ง้ำก็บ่เป็นหยังค่ะ Wilaiguyเอาฟักทองมาถิ่มไว้นำ เห็นบ่ ฟักทองกำลังเกิด บัวหิมะน้อยๆนี่กำลังแทงออกมา แต่บ่รู้เพิ่นจะเกิดให้หรือเปล่า แต่ก็คอยเบิ่ง นกมาจิกเมล็ดพันธุ์ฟักทอง Wilaiguyค่ะ อ๋อ มีหอยด้วย โอ้ กำลัง กำลังเคยเห็นนะคะ เบิ่งหอยน่ะ เห็นไหมคะทุกคน โอ้ แสดงว่าหอยนั่นหรือเปล่าที่มากินผัก Wilaiguyโอ้โห ดำหนาย่านมากเลยค่ะ ตัวดำมาก แต่มันฝรั่งนี่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู มะขามป้อมค่ะ อันนี้นี่เราเรียกได้เลยว่ามะขามป้อมเนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนดินแล้ว โอ้ จะเปลี่ยนอีกแล้ว ว่าจะว่าจะก็ไม่ได้ทำนะคะ พอว่างหน่อยก็นั่งคุยโทรศัพท์ค่ะทุกคน แก้เหงาไปค่ะ โทรหาเพื่อนคนนู้นคนนี้แก้เหงาไปในแต่ละวัน เพราะที่นี่เราก็จะใช้ชีวิตแบบว่า ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนนะคะ เราก็จะคุยโทรศัพท์กับเพื่อนมากกว่า เพราะการเดินทางแล้วก็ไปบ้านเพื่อนมันก็รู้สึกว่า เออ ถ้าอยู่บ้านคุยโทรศัพท์เราก็ได้ทำงานบ้านไปด้วยเนาะ สำหรับวันหยุดนะคะ พออายุเยอะขึ้น แก่ขึ้น มุนเพิ่นเว้าไปเพิ่นสั่นเด้ พออายุหลายขึ้น การใช้ชีวิตมันก็แตกต่างไปค่ะ การพบปะสังสรรค์เพื่อนมันก็น้อยลง มันก็จะใช้วิธีการโดยการไอโทรหาเพื่อนมากกว่านะคะ ต้นกุหลาบค่ะทุกคน อันนี้ต้นกุหลาบจะต้อง ตัดนะคะ ตัดกิ่ง ตัดกิ่งเขา เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่